ขบวนแห่พี่น้อง ฮึบ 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 โอ้ มีแต่แนวเดียวพี่น้อง พี่ ถ้าไปแย่ไข่มดแดง
ทดสอบ เอาแจ้งให้ทราบ สนุกสนานกันเต็มที่อีกหนึ่งผลงานเพลง หลังจากนั้นจะขออนุญาตนำเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ
ส่งต่อขบวนนางรำแล้วกันนะครับ
อีกหนึ่งผลงานเพลง จบผลงานเพลงนี้ขออนุญาตพักเบรก ส่งเข้าสู่ช่วงของพิธีการก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ ส่งต่อให้กับนางรำแล้วกันนะครับผม
ครับผม ขอบพระคุณมาก เสียงปรบมือสวดๆ ขอไมค์พร้อม โอ้ อีกตัวหนึ่งอยู่กับพระครู นิมนต์ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตให้คณะสงฆ์ได้สวดชยมงคลคาถาให้แก่ญาติโยมก่อน คณะสงฆ์อยู่ข้างล่างก็สวดพร้อมกัน อยู่รถนี่ก็สวดพร้อมกันไปเลย Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้ร่วมกับบุญประเพณีประจำปีเดือน 6 ในปีนี้ แล้วก็สมโภชองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณในคืนนี้ ก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายพบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
เพื่อเป็นการเสียเวลาขอเข้าสู่พิธีการเลย
ครับ ลำดับต่อจากนี้ไปขออนุญาตจัดแถวจัดขบวนนะครับ นางรำจัดแถวค่ะ ทั้งหมดจัดแถว นางรำขาเข้าแถวเลย
จัดแถว เข้าแถวเนาะ
นางรำเข้าแถว สำหรับสาวน้อยที่แต่งตัวเป็น อันนี้ผีเสื้อบ่ครับ หรือจังไหนครับ โอ้ เป็นนางฟ้า เหล่านางฟ้าประดับประดาด้วยปีกหาง เข้าประจำที่เลยนะคะ เข้าประจำที่เลย <laughs> โอ้ แม่ครัวก็มา เออค่ะ แต่งโตค่ะ เอาบั้งไฟ บั้งไฟเฮาหลายบ่ คันเฮาหลายเฮาจูดไปเรื่อยๆ โอ้โห ปลาเหยา ปลาเหยาว่าหลายเติบ <laughs> โอ้โห เตรียมมาเต็มคาราเบลเลย ครับ ครับ ประกาศไปถึงผู้จูดบั้งไฟ ขอความกรุณาอวยหัวบั้งไฟไปทางอื่นด้วย อย่าอวยมาทางนี้ ก็บ่สบายใจไปเลยดิ นางรำตั้งแถว
เอาบ่ขังยังไม่ติด
ขบวนของเรายิ่งใหญ่และอลังการมากสำหรับงานบุญบั้งไฟของบ้านติดต่อ จากวงในรายงานมาว่าความยาวของขบวนประมาณ 3 กิโลเมตร ขบวนมันยาวประมาณ 3 กิโลเมตร
โหล โหล หนึ่ง สอง
เออ ดังออกไป
ขบวนความยาวขบวนแห่เนี่ย
ความยาวของขบวนยิ่งใหญ่อลังการ ให้คิดว่าอำเภอเอราวัณนี่สิสู้บ่บ้านติดต่อนี่นะ
เฉพาะบ้านติดต่อเนี่ย หัวขบวนเด้อ หัวขบวนอยู่หน้าวัดโพนงามนี่เด้อ หางขบวนอยู่ราชภัฏพุ้นแม่
ให้คิดว่าพ่อผู้ใหญ่บ้านติดต่อ ไปย่างอ้อมขบวน ย่างมาฮอดมันข่อยจำพ่อผู้ใหญ่บ้านติดต่อบ่ได้
เป็นหยังคือจำบ่ได้
แดดไหม้แล้วดำ มันจะ เออ อาจารย์แถวพร้อมหรือยังจ๊ะ
ครับผม
วันนี้มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางมาร่วมงานหลายๆ ท่านด้วยกัน เรียนเชิญนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน เดี๋ยวนะ ผู้ใดมาฝากของนี่นะ
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านหลายผู้หลายคนเดินทางมาเป็นเกียรติที่นี่ คักกว่างานไหน ใหญ่กว่างานศพช้าง พี่น้อง ประเพณีบุญบั้งไฟ ครับ วัดโพนงามบ้านติดต่อ ปีนี้ใหญ่ส่ำนี้ ปีหน้าใหญ่กว่าเก่ากว่าเดิม ตามที่ว่าน่ะ
ใหญ่ไปเรื่อยๆ ใหญ่ไปเรื่อยๆ
จักหน่อยก็สิได้ย้ายโบสถ์ออกหมดแล้วน่ะ
แต่ว่าใหญ่ไม่ใหญ่นะ ที่ว่าเข้าสู่ใส่สูงลูกไม่ก็แล้วกัน เอาพื้นความใหญ่นี่
อันนั้นความใหญ่
อันไหน
อันนั้นความอ้วน นิสัยบ่ดี
ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับ เรียนเชิญที่ด้านหน้าประรำพิธี เพื่อร่วมเป็นสักขีพยานเป็นเกียรติในพิธีเปิด เรียนเชิญนะครับ ทราบมาว่าวันนี้ท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย เดินทางมาร่วมงานด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ไปถึงผมเห็นหลายท่าน เห็นท่าน สจ. นะครับ
ครับ
ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหลายๆ ท่าน รวมไปถึงท่านกำนันนะครับ กำนันตำบลนาอานนะครับ แล้วก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่มากมายหลายๆ ท่านเลยเดินทางมาร่วม
ผีเสื้อก็มีพี่น้อง ผีเสื้อน่ารักก็มี
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ผมเห็นแล้ว โอ้ นักบริหารหนุ่มขวัญใจพี่น้องเราชาวเทศบาลตำบลนาอานมาถึงแล้ว
ใหม่ป้ายแดงเลยนะเนี่ย
เจ้าภาพ
ร้อนครับ
เจ้าภาพครับ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาอาน ท่านนายกพัฒนา พลพิมพ์
หรือว่านายกท่านของพี่น้องชาวตำบลนาอาน
เห็นท่านนายกแล้ว และตอนนี้ก็มีคนดังอีกท่านหนึ่งเดินทางมาร่วมงานด้วย ครับผม
ผมไม่ค่อยดังครับผม
ครับ เอ็มเมืองเลยครับ นั่งเบิดเจอเบิดเจออยู่ตรงนี้
นะครับเนี่ย
โอ้ ดัง รถสิไปสิมาก็ย้อนเอ็มเลย ลูกหลาน ยับมาพี้เนี่ยเป็นหยังลูก เอ็มมานั่งที่พี้เนี่ยลูก เออ ยับมาพี้เนี่ยลูก นะ เออ อันนี้พ่อสิซื้อขนมสุกี้ลูกชายพ่อเอง
มันสิเหลือบ่หนาแล้วมันสิมาได้
ข้างกันนะ ไปลูกนะไป
แม่นอยู่แบบเบิ่งที่ขี้โมแล้วไก่เคียงกันอยู่แบบขี้โม
มาครูโรงเรียนนี่เขาเศร้าหมดแล้วนะ ไอ้ลาพูดเลย โอเค เออ ไมค์บ่ดัง เออ จังซี่ล่ะ คือบ่มีไฟ ไมค์ก็บ่ดัง
สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้พี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ
เราจะให้นางรำได้โชว์